การนวดหน้าโดยใช้มะเหงกค่ะ ซึ่งก็คือการกำมือแบบนี้นะคะ การนวดหน้าค่ะ เราสามารถนวดได้ทั้งแบบฝ่ามือ ใช้นิ้วมือหรือใช้มะเหงกตามคลิปนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งการใช้มะเหงกแบบนี้มันจะมีน้ำหนักที่ดีกว่าค่ะ เราจะเน้นในเรื่องของการกดจุดกระตุ้นต่อมน้ำเหลืองค่ะ แนวในการนวดคือแนวเดิมกับที่เรานวดหน้านะคะ ก็คือไล่จากคางขึ้นไปที่บริเวณหน้าผากนะคะ ทุกจุดเราจะนวดผ่านแนวต่อมน้ำเหลืองทั้งนั้นนะคะ โดยเฉพาะเราใช้มะเหงกเนี่ยมันจะมีน้ำหนักที่ดีกว่านะคะ ฉะนั้นลูกค้าจะรู้สึกสบายผ่อนคลายค่ะ เพราะว่าเรากดกระตุ้นต่อมน้ำเหลืองนะคะ ทำให้การขับของเสียได้ทำงานได้ดีขึ้นนะคะ เราจะนวดทีละฝั่งก็ได้นะคะ หรือจะทำสองมือพร้อมกันแบบตามในคลิปนี้ก็ได้นะคะ ถ้าใครบอกจำแนวต่อมน้ำเหลืองไม่ได้นะคะ หรือจะเอารูปที่เป็นรูปแนวกัวซาก็ได้นะคะ ก็แนวเดียวกันค่ะ ในการนวดนะคะ ทั้งนวดด้วยมือ นวดด้วยนิ้ว นวดด้วยมะเหงกทุกอย่าง หรือว่านวดด้วยกัวซานะคะ ก็คือแนวเดียวกันหมด สำหรับถ้านวดด้วยมะเหงกเนี่ยค่ะ เราอยากให้นวดหลังจากที่เรานวดยกกระชับเรียบร้อยแล้วนะคะ และขั้นตอนต่อไปขั้นตอนสุดท้ายก็คือการเดรนน้ำเหลืองค่ะ